ใต้สุดดินแดน เขตแคว้นขอนแก่นบ้านนาน้องสองห้องเมืองทองงามตา มีวัดว่าภาพเขียนลือไกล น้องคู่เคียงเมือง ป่าอันสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ น้องนกหลายพันมากมาย ยิ่งใหญ่สุดแสนสมบูรณ์ น้องสองห้องคู่เมือง ลือเรื่องภาพเขียนวังคูน ศูนย์รวมนกละเลิงเข่งน้ำระเบงสวนป่าโนนชา นี่คือคำขวัญของดินถิ่นอันวิลาศผู้คนเที่ยวชมไม่ขาด ประกาศเมืองสองของดี น้องสองห้อง เมืองทองร่มเย็น ใครได้มาเห็น รับรองติดใจนานปี รักสงบ ผู้คนล้วนใจอารี ถิ่นทองเมืองของคนดี น้องพี่เราแสนภูมิใจ เชิญมาเชิญมา เชิญมาเที่ยวชมเที่ยวมอง ขอเชิญพวกพี่และน้อง น้องสองห้องของดีมากมาย ถิ่นน่าดูชม อุดมสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ ชาวน้องสองห้องภูมิใจ เมื่อถิ่นไกลท่านมาเยี่ยมเอ่ย น้องสองห้อง เมืองทองร่มเย็น ใครได้มาเห็น รับรองติดใจนานปี รักสงบ ผู้คนล้วนใจอารี ถิ่นทองเมืองของคนดี น้องพี่เรา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เน้นเรื่องสวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ฝาก มีข่าวเรื่อง โควิดสายพันธุ์ใหม่ และมีผู้ป่วยแล้วก็คือ สายพันธุ์ เจ เอ็น วัน นะครับเริ่มมีผู้ป่วยในประเทศไทยแล้วฉะนั้นก็ฝากพี่น้องระมัดระวังรักษาสุขภาพนะครับเตรียมสถานที่นะครับขอบคุณทางอำเภอเรื่องเตรียมสถานที่ช่วยทางจังหวัดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเปิด การปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนณโรงเรียนศรีหนองกาววิทยาหมู่ที่สองตำบลสำโรงอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
พระปณิธาน พอ สว
พอสวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอสวด้วยรักห่วงใย ต้นทานในการให้คือพระปณิธานขององค์สมเด็จย่า ชาวไทยทูลเทิดสมเด็จพระราชชนนี เมตตาปราณีราษฎรตลอดเวลา หนทางไกลไกลพอสวเข้าไปรักษา ช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาโรคาพื้นฐาน พอย่อมาจากแพทย์อาสาสวสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนในถิ่นกันดาร เราจักสืบสานพระปณิธานแห่งการให้ พอสวหน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า หน้าที่ล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทย พระราชกรณียกิจเมตตาชีวิตทุกคนป่วยไข้ น้ำพระทัยแห่งการให้เต็มเปี่ยมไทยเพื่อราษฎร พอสวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอสวด้วยรักห่วงใย ต้นทานในการให้คือพระปณิธานขององค์สมเด็จย่า ชาวไทยทูลเทิดสมเด็จพระราชชนนี เมตตาปราณีราษฎรตลอดเวลา หนทางไกลๆพอสวเข้าไปรักษา ช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาโรคาพื้นฐานพอย่อมาจากแพทย์อาสา สวสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนในถิ่นกันดาร เราจักสืบสานพระปณิธานแห่งการให้ พอสวหน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า หน้าที่ล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทย พระราชกรณียกิจเมตตาชีวิตทุกคนป่วยไข้ น้ำพระทัยแห่งการให้เต็มเปี่ยมไทยคือราษฎร
ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก่อตั้งโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ตามเบื้องพระยุคลบาทขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเป็นการสนองพระราชหฤทัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการทันตกรรมพระราชทานขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อันเป็นมหาสิริมงคลยิ่งแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพสกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกันนั้นก็ได้ขยายขีดความสามารถและเพิ่มความถี่ของการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานของชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่แต่เป็นการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตอาสาดูแลรักษาประชาชนผู้มีปัญหาในสุขภาพช่องปากเป็น ดี เอ็น เอ ของทันตบุคลากรทุกคนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทันตแพทย์พยาบาลผู้ช่วยทันตแพทย์เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาทันตแพทย์ที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตของการเป็นนักศึกษาสิ่งที่ยืนยันประจักษ์ชัดก็คือการยกมืออาสาออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ทำงานมายาวนาน เมื่อใดที่ป้ายหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรากฏขึ้น จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำพระทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดในช่องปากให้แก่ประชาชนของพระองค์ และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษาช่องปาก การออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากราษฎรผู้อยู่ห่างไกล สนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจจิตอาสามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อให้เด็กๆและประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใต้สุดดินแดน เขตแคว้นขอนแก่นบ้านนาหนองสองห้องเมืองทองงามตา มีวัดว่าภาพเขียนลือไกล หนองคู่เคียงเมือง ป่าอันสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ น้องนกหลายพันมากมาย ยิ่งใหญ่สุดแสนสมบูรณ์